Drop it.
เครดิตผู้แปลเดอะติดเกมแปลมังงะก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ เนี่ยเฉินปรมาจารย์มีดตอนที่ 101 ถึงตอนที่ 105 โอเคก็ถ้าคลิปนี้ผมพากย์ไม่ดีพูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ท่านอาจารย์ช่างวิเศษจริงๆ พ่อของนายถูกครอบงำโดยวิญญาณไล่ตอนนี้จากพลังฉีได้กลายเป็นพลังหยินฉีแล้วและพลังหยินฉีนี้จะส่งผลกระทบต่อหัวใจด้วยการที่จะจัดการมันถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก ถ้างั้นท่านอาจารย์เราควรทำยังไงดี ไม่ต้องตกใจไปฉันมีวิธีอยู่ถ้าฉันโชคดีบังคับให้พลังหยินฉีออกมาได้ฉันก็จะจัดการมันได้ ผมแนะนำว่าคุณอย่าทำแบบนั้นจะดีกว่า ไอ้หนูนายคิดว่านายเป็นใครถึงกล้ามาแนะนำฉัน เนี่ยเฉินแม้ว่านายจะชนะฉิงเซียในสามเหลี่ยมสีดำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านายจะขับไล่วิญญาณได้นะ ผมก็แค่แนะนำนายเองแต่จะทำตามหรือเปล่ามันก็เรื่องของคุณผมเห็นว่าคุณคือพี่ของเฟยวูผมก็เลยจะช่วยนิดหน่อย พวกนายดูให้ดีล่ะฉันจะแสดงให้เห็นเองว่าของจริงมันเป็นยังไง เฟยวูเธอมาหลบข้างหลังฉันก่อน ได้เลย เจ้าวิญญาณชั่วร้ายฉันจะจัดการแกเอง ช่วยด้วย วิญญาณตนนี้แข็งแกร่งมากฉันเกรงว่าฉันคงทำได้แค่ให้มันกลัวเท่านั้น แผ่นผนึกปีศาจ ไปเลย อ้าว นะนี่มันอะไรนะ สุดยอด สำเร็จแล้วเหรอ ถึงแผ่นผนึกปีศาจมันเอาไว้ผนึกปีศาจที่ชั่วร้ายกว่านี้แต่ปีศาจตนนี้ก็น่ากลัวจริงๆแล้ว นี่เฉินมันหนีไปแล้ว พาฉันไปที่แจกันที่เธอส่งรูปมาที่วิญญาณมันต้องไปซ่อนตัวที่นั่นแน่ๆ ตามฉันมาเลย คนที่น้องสาวนายเชิญมาแข็งแกร่งจริงๆฉันคงต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้ ข่าวลือของเนี่ยเฉินในสามเหลี่ยมสีดำคือของจริงงั้นเหรอ นี่คือแจกันที่เธอส่งรูปมาใช่ไหม ใช่ แจกันนี้แหละ ฉันคิดว่ามันคือแจกันจูหยินซะอีก แต่ดูเหมือนตอนนี้มันกลายเป็นแจกันวิญญาณไปแล้ว ตอนที่พ่อฉันซื้อมาครั้งแรกเขาชอบแจกันนี้มากจนเขาเอามาเล่น ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะล้มป่วยเพราะแจกันนี้ วิญญาณในแจกันนี้เข้าไปในร่างกายพ่อของเธอตอนที่เขากำลังเล่นอยู่ แม้ว่าจะเข้าไปได้แค่นิดเดียว แต่มันก็อันตรายมากแล้ว เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ นายจัดการวิญญาณในแจกันนี้ได้ไหม ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้ยังคงทำไม่ได้ ตอนนี้วิญญาณอยู่ในแจกันนี้ ถ้าเธอเผลอไปปล่อยวิญญาณนี้ออกมา มันจะเป็นอันตรายมาก ฉันต้องทำยังไงล่ะ ในเมื่อนายเองก็ยังจัดการมันไม่ได้ ฉันมีวิธีแล้ว ใช้แผ่นผนึกปีศาจผนึกวิญญาณตนนี้ไว้ แล้วจากนั้นฉันก็ดูดซับมัน ฉันจะใช้มันเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของฉันแทน นายจะไม่เป็นอะไรเหรอ ถ้านายป่วยแบบพ่อฉันอีก ใครจะช่วยนายได้ล่ะ ไม่เป็นอะไรหรอก พลังหยินฉีก็เป็นออร่าอย่างหนึ่ง คัมภีร์โบราณที่ฉันซื้อมาก่อนหน้านี้ มีบันทึกการกลั่นพลังฉีอยู่ เยี่ยมเลย ถ้างั้นนายก็เอาแจกันนี้ไปเถอะ ฉันจะทำให้พลังหยินฉีในร่างกายพ่อของเธอหายไปเอง เขาจะตื่นขึ้นมาในอีกไม่กี่วัน เธอไม่ต้องกังวลหรอก นี่เฉินขอบคุณนะอาแฮม ให้ฉันขับรถไปส่งนายนะ ได้เลย ฉันเองก็อยากรีบกลับไปศึกษาแจกันนี้เหมือนกัน ทางออกเดียวตอนนี้คือการใช้หินรวบรวมวิญญาณสร้างเขตแดนเพื่อดูดซับและชำระล้างพลังหยินฉีในแจกันนี้ หลังจากพลังหยินฉีเปลี่ยนเป็นออร่าแล้ว ฉันก็สามารถใช้มันรวมกับออร่าเดิมของฉันได้ และฉันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเป็น2 เท่า ตัดหินรวบรวมวิญญาณให้เป็น5แผ่น และฉันก็ใช้มันสร้างเขตแดน ไป ต้องกระตุ้นแผ่นหินรวบรวมวิญญาณทั้ง5แผ่นเพื่อเปิดใช้งานค่ายกล เปิดใช้งาน ตอนนี้ภายในพื้นที่ฝึกของแผนรวบรวมวิญญาณเหล่านี้ก็เหมือนถ้ำเล็กๆถ้ำหนึ่งแล้ว บวกกับพลังหยินฉีในใจกันวิญญาณหลังจากถูกแปลงเป็นออร่าฉันก็สามารถดูดซับมันได้เป็นจำนวนมากภายใน1 ปีฉันก็สามารถเข้าสู่ขอบเขตมีดบอลได้2 ชั่วโมงต่อมา ดิ้งดอง ทำไมถึงส่งมาอีกล่ะเนี่ย เนี่ยเฉินขอบคุณนะที่ช่วยฉันในวันนี้นี่เป็นสวิตเล็กๆน้อยๆจากฉัน ผู้หญิงช่างน่ากลัวจริงๆวันต่อมา พอฉันเห็นรูปของเลนเฟยวูฉันก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยฮ่า เดี๋ยวลองไปดูโจหยี่หน่อยดีกว่าว่าเขาจะดีขึ้นหรือยัง ฉันว่าฉันควรซื้อรถยนต์ได้แล้วแหละเพราะระยะทางไปโรงพยาบาลมันค่อนข้างไกล การปั่นจักรยานก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอมันดูเหมือนพวกโง่ที่อยากจะฝึกอย่างเดียวจนไม่สนใจความสนุกในชีวิต ว่าไง เนี่ยเฉินตอนนี้พ่อของฉันตื่นแล้วเพื่อเป็นการขอบคุณนายเราเลยอยากจะชวนนายมาทานอาหารเย็นที่บ้านน่ะ พวกเธอทานไปเถอะตอนนี้ฉันยุ่งอยู่ ยังไงสุดท้ายฉันก็เป็นแค่นักเรียนฉันไม่อยากมีความสัมพันธ์กับตระกูลที่ดูลึกลับแบบนี้เลย เฮ้พ่อเขาไม่มาอ่ะ ถ้าเขาไม่ต้องการมาก็ไม่เป็นไร เฟยวูลูกไปที่ตึกไดหลินและสั่งห้องส่วนตัวซะแล้วก็ลูกไปชวนเขาด้วยตนเองเลย ได้ค่ะพ่อ ในที่สุดนายก็โผล่หัวออกมาฉันจะได้จัดการนายและที่นายทำให้ฉันต้องโดนกุมตัวไปสอบสวน เนี่ยเฉิน เจียงเต่างั้นเหรอนายออกมาได้แล้วงั้นเหรอ ก็จะจบละครไทยไว้หน้าตรงนี้กันเลยนะครับผมนะโอเคก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
I got 'em coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle. I could feel them try to grab me by the ankles. I can hear them all start to say my name, oh. But it's not about the money or the fame, no. No, it's all about me just doing my thing, yo. 'Cause I'm loving what I do and I won't change, no. I feel blessed, I could do this every day, yo. Pop, pop, pop a couple shots and now I'm fucked up in the bathroom. Got 'em going off and now they listen like a classroom. Gotta top 'em off because I told 'em all they have to. Always popping off the whole squad, gotta pass. Gotta keep your head high through the hate, yo. Gotta make a better life through the pain, yo. Got a chance to do it right, so do your thing, yo.
Don't let anybody ever try to change ya. I feel blessed, yeah. Yeah, I feel blessed, yeah. I feel blessed, yeah. Yeah, I feel blessed, yeah. I got 'em coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle. I could feel them try to grab me by the ankles. I can hear them all start to say my name, oh. But it's not about the money or the fame, no. No, it's all about me just doing my thing, yo. 'Cause I'm loving what I do and I won't change, no. I feel blessed, I could do this every day, yo. Living every day like it's my last day, 'cause you have to. Any given day could be your final chance to act. You got only one life.